สวัสดีค่ะ กินย่างไก่งวงพี่น้อง ฝนตกสิพาย่างไก่งวงค่ะ ไก่งวงต่างแดน บ้านเราเอิ้นไก่งวงอยู่นี่เอิ้นด้านค่ะ ไก่งวง ไก่งวง ขาบักใหญ่ค่ะ สองขาพี่น้อง กินย่างไก่งวงกันเด้อ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ฝนตกพี่น้อง ปีใหม่บ่มีหิมะเที่ยค่ะ ปกติเริ่มมีหิมะ ปีนี้บ่มีค่ะ ฝนตก ฝนตก ไม่รู้หน้าฝนหรือหน้าหนาวก็บ่ฮู้ค่ะ กำลังย่างค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ ย่างสุก แต่มาเบิ่งตอนมันสุกค่ะ อันนี้ <laughs> Accident voiture เป็นไง เราเฮ็ดอันรถเราตกรถโมเดลค่ะ เขาสะสมรถโมเดลนั่นค่ะพี่น้อง อันนี้มันบ่มีเตาถ่านคือบ้านเฮาค่ะ ก็เลยใส่เตาไฟฟ้า อยู่ต่างแดนประยุกต์ค่ะพี่น้อง ถ้าได้กินเตาถ่านบ้านเฮาคือสิแซ่บเนาะ อิจฉาผู้อยู่บ้านเด้อค่ะ อยู่นี่อิหยังก็ประยุกต์เอาเบิดพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาพ้อกันค่ะ จ้าพี่น้อง ขณะนี้ไก่จะสุกแล้วค่ะ น่ากินมากพี่น้อง อยากมีอั่นตำส้มเด้ค่ะ ผู้ใดมีบักกอบักหุ่งเอามาฝากแหน่เด้อค่ะ อันย่างไก่งวงกับส้มตำคือสิเข้ากันเนาะค่ะ ข้าวเหนียวร้อนร้อนแหมค่ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มันสิสุกก็สิได้ตำแจ่วไปซั้นล่ะค่ะ แต่ว่าพริกก็กินบ่ทันได้อยู่ค่ะ สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรง ก็คือสิได้กินตั้งแต่อั่นปิ้งไก่งวงนี่ล่ะค่ะกับข้าว ข้าวเหนียวก็กินบ่ค่อยได้ค่ะ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วง งดข้าวเหนียว งดพริก งดส้มตำพี่น้อง ใจสิขาดแล้ว ได้กินข้าวเจ้าค่ะ เพื่อสุขภาพเนาะค่ะ หวังว่าจะดีขึ้นในเร็ววันเนาะค่ะ จ้าพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ กับย่างไก่งวงเนาะค่ะก็สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาเด้อค่ะ ค่อยกลับมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สิขอกินก่อนค่ะ ตอนนี้กินข้าวต้องให้ตรงเวลาทุกอย่างค่ะพี่น้อง สุขภาพบ่ค่อยดีเนาะค่ะ ฝากไว้เนาะค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ